โอ้ ไป อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยแม่ซ้อนท้าย
อ่ะไป โอ้โห
อ๋อให้แม่ซ้อนท้ายด้วย
โอ้โห อื้อหืออื้อหือ
โอ้แก้มโดนอะไรมาคะ
ไปปั่นไปลูกปั่นไป ปั่นไป เก่งจังเลย
แก้มไปโดนอะไรมาคะ
เก่งจังเลย
เอาใครจะไปก็มีตังยกมือขึ้น เอาเดี๋ยวรอแม่มาซ้อนท้ายลูก โอ้หน้าเป็นแผลนะครับ
มามามา จ๋า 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 โอ้ โอ้โอ้
ไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับ หน้านะครับ แก้มครับ แก้มไม่รู้ไปโดนอะไร เดี๋ยวไปหาแม่แล้วลูก แม่อยู่ในบ้านลูก เปิดประตูให้แม่ดิ น้องมีตังค์เปิดประตูให้แม่สิคะ แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน
ไหน ไหน จอ จอ จอจอ จอ มีจอ จอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
แม่ แม่